สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะของเราเนาะเป็นสูตรตารางนะคะ สูตรตารางเอาไปดูเลขดงเลขเด่นก็ว่ากันไปนะคะ เก็บข้อมูลกันไปก่อนนะคะ ทุกคนคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่น การพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะ ตัวตารางนะคะก็เข้าแค่ตัวเด่นเนาะเจ็ดกับเก้านะคะเจ็ดกับเก้านะคะเจ็ดก็มาสองตัว มันให้เจ็ด สองตัวนะคะ ตารางนะคะ แล้วก็ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ไม่ได้นะคะ จับคู่ไม่ได้เนาะอ่ะดูกันต่อนะคะ ว่างวดนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะ ก็เข้าไปนะคะ ตัวเด่นนี้เข้าสองตัวเลยนะคะ แต่นี้มันเป็นเด่นบนเนาะก็คือเข้าแค่เก้านะคะ อย่างน้อยเราก็เอาไว้เก็บข้อมูลค่ะทุกคนเอาไปเก็บข้อมูลว่ามันชนกันไหมนะคะ นี่แหละแอดก็เทียบข้อมูลพวกนี้นะคะ ก่อนที่จะฟันธงให้ เอฟ ซี โบบาโชชานะคะ ก็มาดูตรงนี้ละค่ะ มาดูนะคะว่าเออมันมีตัวเด่นอะไรบ้างนะคะ ของแต่ละสูตรนะคะ อันนี้ก็เข้าไปแค่เก้านะคะเจ็ดมาสองตัวเสียดายไม่มีแปดน้องงวดก่อนนู้นเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะคะสามแปดแปดศูนย์หกนะคะอ้าวตารางก็พลาดได้เช่นเดียวกันนะคะสิบตัวก็ยังยังว่าเนาะถ้าได้สิบตัวนี่ครบเลยนะคะ ครบเลยทันทีเลยนะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะหมานเฮงปังกันไหมนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะเพิ่งวันแรกเลยนะคะโอ้ แนวทางมาพึบแล้ว เอฟ ซี ว่า ยังเก็บข้อมูลไม่ทันเลยนะคะโอ้ย เอฟ ซี บางท่านได้เลขมาแล้วนะคะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะปล่อยกันไวมาก แอดยังคิดไม่ทันเลยนะคะ ยังไม่ทันได้คิดยังไม่ทันได้กระเตื้องเลยนะคะ เอฟ ซี เอาตัวนั้นตัวนี้มาฝากแล้วนะคะ สุดยอดมากค่ะ ทำถึงกันจริงๆนะคะ ขยันกันมากเลยนะคะ แต่ก็สมที่กับ เอฟ ซี ที่เก่งนะคะ ทุกคนอ๋อเพิ่นก็ถือของเพิ่นได้เพิ่นพากันเก่งนะคะ โอ้ก็สมก็สมก็สมนะคะ สมน้ำสมเนื้ออยู่ค่ะ บู๊ใจรักขนาดยังว่าโอ้ยแอด แต่ว่าแอดยังเมาอันนั้นอันนี้อยู่นะคะ แต่ว่าโอ้วิ่งเนาะ วิ่งนะคะ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีเนาะทุกคนเนาะแบบแขนๆเลยแบบโอ้ถ้าไปทั้งสามทั้งเก้าเลย ถ้าไปสามเก้าบนนี่แบบรวยเลยนะคะเนาะเพราะว่าหลักร้อยมันคนละหลักกันนี่คนละหลักกันนะคะสามกับเก้าคนละตัวกันก็ได้เด้งนะคะ เพราะว่าแอดก็นึกว่ามันจะลงล่างนะคะ เอาก็สูตรมันชนล่างเนาะแอดกับฟันดูแล้วค่ะ สูตรมันชนล่างนะคะแอดกับฟันตามสูตรดูแล้วค่ะ มันก็ไม่บอกว่าจะขึ้นบนให้แต่ว่าโอกาสมันก็น้อยแหละค่ะ เพราะว่าชนหลานที่สี่ห้าเจ็ดเนาะเอามันอาจจะเป็นแบบว่าสามสี่สามห้าสามเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันเป็นแปดมาประกบนะคะแปดนี่ก็เป็นเลขพี่น้องเนาะแปดแล้วก็สิบ่เอียงแล้วบานแปดเจ็ด แปดเจ็ดพี่น้องแล้วก็จะไม่ เอ้ยแต่ว่าห้าหายไปหลายงวดแล้วอีห้าศูนย์เนี่ยค่ะ เอออีห้านี่หายไปหลายงวดเลยเด้ค่ะหวยบ่แม่นมันสิมาอีกบ่ค่ะ <laughs> เอามาดูนะคะแนวทางตารางกันเลยนะคะ มาดูแนวทางตารางกันทุกคนอ่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตัวเลขจะถือใจกับ เอฟ ซี ไหมคะที่ถือใจบอว่าสันแต่ว่าถือใจอีซอยแล้วนะคะ อีซอย เปลี่ยนชื่อใหม่ละค่ะ จากปุ๋ยพารวยเป็นอีซอยนะคะ แอดชอบเรียกแทนตัวเองว่าอีซอยนะคะ มันสนุกดีเพราะดี เอานี่นะคะตำไทยนะคะ ตารางรัฐบาลไทยนะคะ สูตรตารางรัฐบาลไทยของเรานะคะ เอาไปเทียบกันดูนะคะ เด่นบนนะคะ งวดนี้สามเก้าหกห้านะคะ เลขสวยมากนะคะ ทุกคนงวยไม่ใช่มันจะกลับจับคู่กันมาเองเลยบอกค่ะ นี่นะคะสามเก้าหกห้านะคะ จึ้งมากสงสัยจะอยู่บนและจะเป็นตัวไหนเหรอบาน อยากมีตาทิพย์เด้อุ้ยถ้าออกสามหกก็อุ้ยถ้าออกสามหกสามเก้ามาเอสจะกรีดยังไงทุกคนโอ้ยสอมเสียงกรีดก็น่านี่นะคะ ตารางนะคะให้สามสองนะคะสามสองห้าเก้าแปดนะคะหนึ่งหกศูนย์นะคะ ตารางของเรานะคะสามสอง สามสองนะคะ วางตำแหน่งบนนะคะห้าเก้าแปดนี่ก็คือสามตัวกลางนะคะ แล้วก็หนึ่งหกศูนย์นี่ปิดท้ายนะคะ ตามนี้เลยนะคะตำแหน่งถ้าจับก็น่าจะไม่ไกลกันนะคะเก้าหกศูนย์อย่างเงี้ยจึ้งมากนะคะหกศูนย์อาจจะมาอีกหรือจะเป็นแปดศูนย์นะคะ เอาแล้วทำไมแอดไม่มีเจ็ดนะคะ แอดไม่มีเจ็ดในตารางดิ อีกแล้วนะคะ ตารางแอดไม่ค่อยชอบมีเจ็ดนะคะ ทุกคนเวลามีก็มีเยอะเยอะๆนะคะนี่บนนะคะ เด่นบนของแอดงวดนี้ได้ที่สามเก้าหกห้าลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ งวดก่อนก็เข้าแค่เก้าเนาะเข้าแค่เก้าตัวเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่หรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะคะ เพิ่งจะเปิดผ่านมาเมื่อกี้นี่เออตามนี้แหละค่ะนี่สามเก้าหกห้าสามอย่างเนาะหกอย่างเนาะเก้าอย่างเนาะเอารอหลายๆสูตรมาเทียบกันนะคะ แต่แอดจับแล้วค่ะ ตอนนี้นี่ สามเก้าสองสามโอ้ยเลขอีซอยทั้งนั้นเลยนี่ สามสองสองแล้ว เบิ้ลแล้วเก้าหกศูนย์โอ้ยสามห้าหนึ่งเอาสามห้าหนึ่งพศเกิดสองห้าสามหนึ่งนี่เด้สองห้าสามหนึ่งพอดีนะคะพศเกิดนี่สองห้าสามหนึ่งมีครบพอดีโอ้ยไปหาซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวรีบทำสามตัวนะคะทำสามตัวให้ เอฟ ซี ดูเป็นเรียกว่าล็อกสามตัวนะคะ เอฟ ซี จะได้เอามาเทียบเลขนะคะแอดก็ยังไม่ได้เทียบดูนะคะ ว่ามันมีถูกรางวงรางวัลอะไรไหมนะคะ รางวัลสามตัวเออหน้าสามตัวหลังอะไรนะคะ ไม่รู้ว่ามีตารางไอ้ตัวไหนเข้าไหมนะคะ เดี๋ยวจะไปดูอยู่ตรวจดูอยู่นะคะว่า ในในสูตรที่ทำมันมีตัวไหนเข้าไหมนะคะ เรียกเป็นเลขล็อกสามตัวดีกว่าเออนี่แหละค่ะจับสามตัวนี่แหละเผื่อ เอฟ ซี อยากไปหาหยิบจับรางวัลไว้นะคะเผื่อฝูงอ้าวงวดนี้จะทำรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ อ่างวดนี้จะทำหกโอ้หกตัวหกหลักเลยนะคะ เอาติล่ะ เอากับแอดติล่ะรางวัลที่หนึ่งอ่ะเรามาลุ้นทิปกันนะคะ ทุกคน เอาเผื่อไม่แน่ได้เผื่อ เอฟ ซี แบบหาจับเอาหลักนะคะ จับเอาหลักมันไปหาซื้อสลากเนาะไปซื้อสลากอ่าเผื่อฟุกด้วยเฮ้ยไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละค่ะทุกคนอ้าวจริงๆเลยเนาะ อันพูดไว้เฉยๆแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทำเลยนะคะบ่จักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมีเวลาบ่ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านหมานทุกท่านเฮงทุกท่านปังนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนี่นะคะ ทวนอีกรอบนะคะ สาม สอง ห้า เก้า แปด นะคะ หนึ่ง หก ศูนย์ นะคะ สาม สอง ห้า เก้า แปด หนึ่ง หก ศูนย์ นะคะ เด่นบนนะคะ สาม เก้า หก ห้า นะคะ เด่นบนของเรา สาม เก้า หก ห้า ตามนี้เลยนะคะ เพิ่นบอกว่าหามโซ่เลขหลายว่าสันโซ่เลขหลาย เอ ไอ เขาตรวจสอบนะคะ เอ ไอ ตรวจสอบหลายๆช่องก็โดนบล็อกไปนะคะแอดก็ไม่อยากทำผิดกฎนะคะ จะได้อยู่กับ เอฟ ซี นานๆเนาะ ได้รู้จักกันนะคะ โอ้กว่าสิได้มารู้จักกันเนาะ กว่าจะหากันเจอนะคะ ลองผิดลองถูกกันมาเยอะว่าสัน เอฟ ซี ว่านะคะ ห่วยว่ามันสิไปออกรบพุ่นเด้อค่ะบ่ได้เด้อค่ะ อ่า นี่แหละค่ะ เอาไปเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะคะ ไปเป็นข้อมูลไว้ค่ะ เห็น เห็นต้นงวดแล้วก็แคปไว้ก่อนค่ะ กว่าจะถึงนู่นละ กว่าจะถึงวันออกพอดีละเมมเต็มบัดนี้ <laughs> เมมเต็มพอดีค่ะ จังลบค่ะ เก็บข้อมูลไว้ในอัน memory สมองแล้ว ลบได้ว่าซั่น เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีเป็นข้อมูลที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ